สวัสดีจ้า พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ มื้อนี้สิพามาชม ธาตุเจดีย์บ้านเมืองจันทร์ ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ ธาตุเจดีย์เมืองจันทร์เป็นเจดีย์ทรงปราสาทเพิ่มมุมไม้ 12 ส่วนฐานเป็นชุดฐานบัว หนึ่งชั้นรองรับตัวเรือนธาตุ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่ออิฐฉาบปูน มีซุ้มจระนำทั้งสี่ด้าน ก่อปิดทึบ หัวเสาประตูซุ้มจระนำ ปั้นปูนเป็นลายบัวคว่ำ บัวหงาย ส่วนยอดทำเป็นเรือนธาตุจำลอง ซ้อนลดหลั่นกันขึ้นเป็นสามชั้น ปลายสุดทำเป็นปรียอด สอบแหลมคล้ายเจดีย์จำลอง กำหนดอายุการสร้างอยู่ในสมัยอยุธยา อิทธิพลศิลปะล้านช้าง ประมาณพุทธศตวรรษที่ 23 กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ ในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 115 ตอนพิเศษ 83 วันที่ 21 กันยายน 2541 กำหนดพื้นที่ประมาณ 86 ไร่ 2 งาน 38 ตารางวา และบูรณะซ่อมแซมเมื่อปี 2553 มื้อนี้กะช่องไทบ้านบันเทิงกะได้พามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อารมณ์หนาวแฮงๆ แหมพี่น้อง ขนาดเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ แต่มีลมหนาวนะคะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะ ใน Google เนาะพี่น้อง จั่งใดกะฝากติดตามเบิ่งนำแหน่เด้อ อันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาได้นี่ เป็นวันที่แบบว่าอากาศดีเนาะ คือก็เหมือนกับหอเอนเลยนะเนี่ย สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 23 นะพี่น้อง อันนี้ก็จะอยู่ไม่ห่างจากปราสาท บ้านปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษปานใดเนาะ ก็จะเป็นดินแดนที่เชื่อมต่อกันจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปนมัสการพระธาตุกันเนาะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะ พี่น้องเนาะ เฮาเห็นแต่ในอันเพิ่นบวงสรวงกันแต่ละปีเนาะ มื้อนี้ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว กะสิมาขอพร ขอพรเนาะ ขอพร อธิษฐานจิตเนาะ ขอพรนำกัน พี่น้อง อันนี้ก็สิขอวางกล่องนิดนึงเนาะ บ่ได้เอาอันนี้มาไหมพี่น้อง ไม่ได้เอา ไม้ กันสั่นอะไรมา ขออนุญาตขอพรแป๊บนึงนะ อันนี้ก็ จะพาดูศิลปะ ข้างๆตัวพระธาตุนะคะ จะมีบัวข้ามบัวหงาย พี่น้อง มีโอกาสผ่านไปผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษก็อย่าลืมเด้อ เขามาแวะชม ปราสาทเมืองจันทร์ได้เป็น อำเภอเล็กๆที่อยู่ กลางทุ่งนาป่าเขานี่แหละพี่น้อง ขี่มอไซค์มาเรื่อยๆหรือว่าขี่รถส่วนตัวก็ได้เนาะ ได้ดูแล้วก็จะได้บุญนำกันนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาชมโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ ชมโบสถ์มันยังไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยภาพสวยๆ ปราสาทเมืองจันทร์จ้ะ ปราสาทเมืองจันทร์ ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ